ถ้าคุณจะให้คนเว้นระยะห่างกัน คุณไปบังคับบอกว่าให้เขาอยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะ มันไร้ตรรกะ ออกมานอกบ้านมันเว้นระยะห่างกันได้เพราะว่าบนแผ่นดินนี้มันมีพื้นที่โว้ย โอเคไหม เพราะฉะนั้นฟลอริดาเขากล้าหาญกับเรื่องนี้ ในภาพรวมเนี่ยนะเวลาพูดถึงโควิดเนี่ย มันทำมันทำให้คนจนจนลงหรือมันทำให้คนนั้นขาดการศึกษา หรือมันเป็นนโยบายของรัฐที่ต้องการให้เด็กนั้นขาดการศึกษา และโทษทีฮะไม่ต้องมานั่งพยายามที่จะหลอกลวงปั้นวาทกรรมให้ประชาชนเอ็นเอียงไปในทางที่ไม่เชื่อผม issue ใหญ่ประเด็นใหญ่ที่กระทรวงศึกษาธิการต้องพิจารณาและคุณจะต้องควรรับทราบก็คือว่า เวลาเด็กซึ่งอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เอาแบบจริงๆแล้วถ้าเกิดสิบหกปีลงมาถึง ถึงสามปีเนี่ยนะฮะอนุบาลประถมและมัธยมต้นเนี่ยและคุณให้เขานั่งเรียนจากที่บ้านด้วยการใช้ช่องที่อนุมัติออกมาใหม่จากกสทชทั้งๆที่มันไม่ work เนี่ยนะอนุมัติมาใหม่เนี่ย นั่งดูทีวี โทรศัพท์ หรือ teleconference ใช้ Zoom ใช้ Google Classroom อะไรก็ว่ากันก็คือใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนั่งอยู่หน้าจอคอมเนี่ย คุณลดปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูและเด็กซึ่งมีความจำเป็นในการสื่อสารเด็ก ในวัยซึ่งอยู่ในวัยที่เรียนระดับประถม เฮ้ยเขาไม่มีสมาธิมากพอที่จะนั่งอยู่หน้าจอคอมอย่างนั้นและถ้าเขานั่งอยู่หน้าจอคอมอย่างนั้นเป็นเวลาห้าชั่วโมงต่อวันซึ่งเขาต้องทำถ้าเขาจะทำ e-learning จริงๆเนี่ยมันเป็นภัยต่อสุขภาพของเขา อยู่ในบ้านทั้งวันนั่งหน้าจอคอมเป็นภัยต่อสุขภาพมากไปกว่าความเสี่ยง ซึ่งแทบจะไม่มีเลยที่เขาจะไปติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์สองพันสิบเก้าที่โรงเรียน อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งส่วนประเด็นทางด้านเศรษฐกิจก็คือว่าเฮ้ย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องสั่งปิด กิจกรรม ทางเศรษฐกิจทางสังคมกลางคืนหมดเลยไม่ให้ขายแอลกอฮอล์ฉวยโอกาสในการไม่ให้ขายแอลกอฮอล์ ฉวยโอกาส ในการเอาวาระลดปัญหาแอลกอฮอล์ใส่เข้ามาในเวลานี้ ผมไม่เล่นด้วยกับเกมนี้นะฮะ คุณทำเศรษฐกิจพังพินาศเพราะคุณทำให้คนประกอบอาชีพไม่ได้และคุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความกลัว เข้าไปในสมองของคนไทยทุกคน สบคถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ยคุณกำลังมีส่วนร่วมในการลดความเชื่อมั่นของการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในการออกมาจากบ้านในการใช้ชีวิตตามปกติและสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทำลายเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ได้เพราะทุนอย่างเดียวนะฮะมันอยู่ได้เพราะประชาชนนั้นไว้วางใจซึ่งกันและกันมันอยู่ได้เพราะประชาชนนั้นมีความรู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตจึงทำให้เขาอยากจับจ่ายใช้สอย เพราะฉะนั้นถ้าคุณหว่านความกลัวทุกวัน คุณทำลายเยื่อใยซึ่งทำให้คนไว้วางใจกันในสังคมในที่สุดแล้วคุณกำลังทำลายเศรษฐกิจลงไปกับมือเพื่ออะไร เพื่อปราบไวรัสซึ่งรักษาได้ และ ไม่ได้ระบาดแล้วและต่อให้ระบาดก็เป็นการระบาดในระดับที่คุมได้อยู่ดูตัวเลขรายวันดูตัวเลขรายวันแถลงเนี่ยนะฮะอ่านตัวเลขตัวเลขตัวเองบ้างไหม